ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านวันนี้อยู่ผมชายอัดคนเดิมที่มีคอนเทนต์ลงอีกแล้ววันนี้นะฮะ ก็น่าจะได้เห็นที่ปกคลิปนะ ก็คือบากิ9ดาวนะผมตอนนี้ผมทำได้แล้วท่านผู้ชม ไอดีสายฟรีเรามี9ดาวแล้ว ตอนแรกผมก็จะรอบาวไฟแต่ว่าแบบ อดใจไม่ไหวมีของครบแล้วก็ จัดไปเลยละกันบากิ9ดาว เรียบร้อย ไว้ได้คืนชีพด้วยเอาดี ผมก็อยากได้พอดีครับทางนี้ รอแป๊บนะ โอ้โหมี9ดาวอย่างเขาแล้ว ก็จะมี แล้วก็หลังไมค์ผมก็ ไป สุ่มกบมาแล้วผมได้กบชมพูมา2ตัวบาล็อกเหลืออีก4ตัวก็ตันแล้ว โอ้โห ภูมิใจเหลือเกิน อัพเวลด้วยครับ เดี๋ยวตัดไปตอนอัพเสร็จเลยเดี๋ยวจะ PVP ต่อ <laughs> ลิ้นเดี๋ยวจะไป PVP ต่อมันตื่นเต้นมันตื่นเต้น ก็ทำการอัพบากิ9ดาวจนของหมดคลังนะครับผมก็เวลก็ยังไม่ตันสักทีนะ มันยากเหลือเกินก็ได้แค่นี้ครับผม ที่เหลือก็ต้องเก็บไว้ ยุบหินไปเลย มีไหมอะ บาวไฟเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับมี2ตัวก็ต้องเก็บไว้ เกมนี้อีกนะ เอาให้หมดคลังครับ อย่าให้เหลือ ฮิเมะ มึงไม่ได้ใช้เลยมึงไป มีอะไรอ่ะ บาวซุดเหรอ บาวซุดไฮเปอร์ ก็ ไปเอ้ย เดี๋ยว เผื่อเกียร์หายอันนี้ limited ไม่ได้ ต้อง เดี๋ยวไปก่อนเผื่อเกียร์หาย เดี๋ยววะ นี่ไป แม่งลื้อหมดเลยเดี๋ยว ไป ตัวหนึ่งยุบหิน เดี๋ยววะ หนึ่งไป จนกบ9ดาวผมจะไม่ยัดให้ก่อนนะผมจะไปยัดให้บาวล็อก มีไหมไม่มีละ ไป151 154ว่ะ สวยอยู่ เราก็จะไปเทที่ stage หลักก่อนเลย คนเนาะเมื่อกี้ฟาร์มตัวจุติมาได้นิดเดียวเองอะ โอ้ เอา9ดาวก็ต้อง ด่านนี้ เอาเพื่อนไปด้วย เดี๋ยวเอาทีมมาถูกก็ โอเค มันกดคูณ2อุ้ย เวลมันยังไม่ตันมันก็ไม่ค่อยจะจี๊ดจ๊าดสักเท่าไหร่ เนี่ยเกิดใหม่แต่ก็ตายซะ เฮ้ยต้องแทงต้องมีตัวแทงให้มัน โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวขอใหม่สิ เอา ไม่พอแล้ว เดี๋ยวไป PVP ดีกว่าโอ้โหเป็นอะไรที่อนาถมากคนนกก็หมดไม่มีของอัพอีก เดี๋ยวขอไปเทคกับเพื่อนก่อนเลยแล้วกัน อันนี้นะ แล้วก็เอาทีม5ไปนี่ผมก็จัดไว้ เอามันชูลงตัวเดียวเลย ไป กดคูณ2มา ดีๆดีๆบากี้ ล่วงเป็นลองกองเลยฮะจังหวะนี้ โอ้โห มันตัวมันต้องแบบต้องเล่นเป็นทีมอ่ะมันไม่ได้ อันนี้เก่งเวอร์วังอลังการอะไรมันช่วยทีม เติมตันเติม damage นะ ล่วงกันไป งั้น ไปเล่น PVP เป็นทีมดีกว่า ทีมแรกก็ ไม่ตึงนะ แต่เอมิเลีย2ตัวผมแบบผมอิจฉาไง ไม่ได้ไง มี2ตัวได้อย่างไรเขาให้แค่ตัวเดียวก็พอแล้ว มา มันก็ไม่ได้ตึงอะไรทีมนี้ก็คะแนนฟรี ก็เอาครับอะไรก็เอา เอมิเลีย2ตัว ไม่โผล่ไม่โผล่ เรียบร้อย โดนโคนี่ครับ โคนี่เด็กประถมยืนให้สวย ก็คะแนนฟรีกันไป แต่ทีมต่อไปเขาแบบ ตึงๆเลย จะได้ยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเขา โห แม่งตึงไปปะวะ จัดไป สักหน่อย เราอย่าไปกลัวดิ อย่าไปหวั่น แพ้แน่เลย <laughs> ไม่น่ารอด มันจะเอาอะไรมาชนะวะ ตัวมงตัวแม็กตัวดวงตัวดีหมดเลย เฮ้ยแต่ทีมเราก็เอาทีมเราก็เอาเหมือนกันทีมเราก็เอาเหมือนกัน เอาเหมือนกันเอาเหมือนกันเพิ่มแร่เพิ่มแร่แดงเถือกเลยแดงเถือก แล้วไงแล้วไงเอ้ย เอ้ยชนะได้ไงวะ <laughs> ชนะได้ไงอ่ะเอ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้โห อะไรวะชนะได้ไง บ้าน่ะก็ ยัดเยียดความพ่ายแพ้ไป นี่โคตรเวอร์อะ ทีมนี้เหรอหม้อบินขอข้ามเอ้ย พอขอข้ามแล้วกูกดทำไม เออ ข้ามเลย มาอยู่อะไรลีกนี้วะ <laughs> ก็ตบสักหน่อยแล้วกันเอออยู่ไม่ถูกที่ถูกทางนี่ต้องตบ legend 85โอ้โหโคตร โคตรเอาอะ กดเหมือนผมเป็นคนตาบอดอะไม่ดูอะไรเลย <laughs> จิว่าโดนชิดบ้านอย่างไวโอ้โหโดนชิดบ้านอย่างไวขอพัดก่อนเลย แล้ว combo ล้างบางไว้ combo ล้างบางไว้กดเปลี่ยนไม่ติด เออ เล่นหน่อยเล่นหน่อยลูก เออโคนี่เด็กประถมยืนไว้ก่อน โอ้โหโอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ยเออ มองอะไรไม่รู้เรื่องเลย เอ้ยเอ้ยแต่กองหลังเขายืนไม่ได้กองอย่าง <laughs> ลิ้น กองหลังเขายืนไม่ได้เออจะรีบไปไหนเนี่ย มาดิมาดิมาดิใบก๊อปใบก๊อปแหลกแหลก แหลกโอ้ยดาวินชีใจเย็นแหลก ไอ้เอ้ยเออ ดันไปดันไป ตัวอะไรมันยืนวะน่ะ เอาดิเอาดิโอ้โหแหลกมากแหลกมากครับ โอ้แหลกแหลก โอ้โหโอ้ก็ยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปเออเอ้ยไม่ใช่85 65ว่ะโอ้โห ตอนเช้าโอ้โห ตาไม่ดีสักเท่าไหร่ เออก็ เรียบร้อยไป สรุปว่าบากิ9ดาวเนี่ยก็ ไม่ทำอะไรเลย <laughs> ผมรู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ก็ มันก็เป็นตัวเติมตันที่ดีนะฮะบากิ ตัวรี skill ด้วยเพราะว่า นะฮะมันมีรี skill ให้เพื่อน แล้วก็เพิ่มแร่อีก จริงๆมันทำเยอะแต่มันแค่ปิดทองหลังพระ นะฮะ ก็ควรหามาใช้กัน บ้าน9ดาวเนี่ยก็ดีนะฮะ ส่วนต่อไปเนี่ยก็ รอบาวไฟ9ดาว <laughs> แล้วก็รอปั้นเอมิเลีย9ดาวนะครับผม ของเอมิเลียเนี่ยก็ใกล้ละใกล้ครบ ใกล้ครบแล้ว เออ นะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ก็ มาที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลานะครับผม เพราะว่า ลามันเดินไปก่อนเนี่ย มันไม่รอฟังสัญญาณมันเดินไปก่อนก็ ไปแล้วบ๊ายบาย